ผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อหวัน ลาวพัฒนาพ่อหวัน วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาสองห้าหกแปด เมืองลาวพัฒนา เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พี่น้องเลขมันออก ห้าศูนย์เก้าบนล่างสามห้าได้พี่น้องเด้อ ของพ่อหวันนั่นเข่าตะเลขวิ่งพี่น้อง เลขวิ่งสามกับสี่เข่าตัวเน้นอยู่ เข่าสามตัวเน้นอยู่ แต่ว่าจับคู่ว่าเขาเลขออกสามห้า มันเป็นมิตรสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเนาะพี่น้องว่าเขาได้พี่น้องได้อ เขาตะเลขวิ่งนี่ เลขวิ่งเข่าสาม จับคู่ไม่เข้ามาตามกันต่อเนาะพี่น้อง เรียกมีเข้ามีหลุด งวดนี้ยังมาตกเก่าอยู่ สามกับสี่บ่ เก้าก็คือยังมาเดินสายคักแต่พี่น้องหางวดล่ะ เก้าสามสองงวดติด ก็มาเก้าสี่เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเข้าหามาหางวดล่ะพี่น้อง เก้า ห้างวดติดติดแล้วเก้า บ่บนกระล่างบ่ล่างกระบน ลาว พ่อหวัน บนล่างคือเก่า ได้ตุกเก่านะพี่น้องเด้อ สาม สามกับสี่ตุกเก่า แล้วก็ยังเน้นตัวเก่าอีก เน้นสามตัวเก่าตัวเดิม เอฟ ซี ไปชิว่าบอนเบิ่งวันที่ผิดบ่เบิ่งผิดบ่พี่ว่าบ่เป็นของเก่าบ่ บ่แม่นนะพี่น้องมีมันมีวันที่บอกอยู่ วันที่ยี่สิบเดือนสิบทับหกแปดเนี่ย ได้ตัวเก่าแล้วก็เน้นตัวเก่าอีกเน้นสามตัวเก่า อ่ะเห็นบ่พี่น้อง ได้สามกับสี่ แล้วก็เน้นสามงวดนี้ก็มาเน้นสามอีก บ่แน่ที่พี่น้อง แต่เก่ายังมาหางวดติดได้ สามหก สามเจ็ด สามแปด นั่นเขียนผิดละเพิ่นให้สี่หกเอา เอาคือเก่า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เลขสามตัวมี ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์สามหก ศูนย์ สาม หก อันนี้คือสามตัวเน้น สามตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวเน้น สามหก สามเจ็ด สามแปดครับยังเป็นตัวรองอยู่พี่น้อง อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่น อันนี้สามตัวเน้น วันจันทร์ที่ยี่สิบตุลาสองห้าหกแปดลาวพ่อหวันบนล่างวิ่งสามกับสี่เน้นที่ สาม รองสี่ จับคู่สามหกสามเจ็ดสามแปด สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด เลขสามตัว ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามหก ศูนย์สามเจ็ดนี่เป็นตัวเน้น ส่วนเลขสองตัวนี่มันเน้นสามหกสามเจ็ดได้พี่น้อง ก็อย่าลืมบนล่างไปกลับ ได้ เลขวิ่งได้ตกเก้าพี่น้องเนี่ย เห็นปะ มันมีวันที่บอกอยู่วันที่ยี่สิบเดือนสิบนี่เห็นป่ะพี่น้องนี่ นั่นแหละ นี่ มีวันที่บอกอยู่ เพราะว่ามันเฮ็ดตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะมันได้สามกับสี่ตัวเก่าตัวเดิม เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ของพ่อหวัน ถ้ามักกระจัดตะคัดกระพัน ขอบคุณพ่อหวันในหลายครับผม เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดฟรีดอกบ่ได้เสียเงินเสียค่ำอย่างดอก อ่ะสวัสดีครับผม